เจ้าหน้าที่คาดกลุ่มแนวร่วมรุ่นใหม่ก่อเหตุเผายางป่วน 7 อำเภอยะลากว่า 40 จุด ขณะที่จังหวัดปัตตานีสั่งคุมเข้มขั้นสูงสุดหลังการข่าวเตือนคนร้ายจ้องป่วนเมือง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รอบวันไทยเหตุการณ์ภาคเที่ยงประจำวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2556 พบกับคุณรัฐวุฒิมิตรมากและดิฉันกรองทองเศรษฐสุดค่ะ
กับความคืบหน้ากรณีกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุป่วนเมืองที่จังหวัดยะลาในพื้นที่ 7 อำเภอกว่า 40 จุดนะครับล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ทางด้านการข่าวในพื้นที่ก็เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมรุ่นใหม่ที่เป็นเยาวชนนะครับในการฝึกก่อเหตุในพื้นที่เพื่อที่จะปฏิบัติงานทดแทนกับแนวร่วม
ค่ะ
RKK เดิมที่ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวแล้วก็ถูกวิสามัญไปก่อนหน้านี้ในขณะที่ในปัตตานีเองก็มีการออกมาตรการในการเข้มงวดดูแลตรวจสอบเป็นพิเศษหลังจากที่มีงานทางด้านการข่าวแจ้งเตือนนะครับว่ากลุ่มคนร้ายก็มีการประกอบวัตถุระเบิด
ค่ะ
8 ลูกในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเพื่อเตรียมจะไปก่อเหตุในจุดต่างๆในพื้นที่ภาคใต้ครับ
ค่ะซึ่งเหตุป่วนหรือว่าเหตุร้ายรายวันที่เกิดขึ้นนะคะก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแม้ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางสมช.เองจะได้มีการไปลงนามความตกลงกับทางแกนนำของกลุ่ม BRN แล้วก็ตามนะคะซึ่งในวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะมีการหารือ
ครับ
เรื่องของการต่ออายุพรกฉุกเฉินในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ออกไปอีก3เดือนหลังจากที่จะครบกำหนดในวันที่ 19 มีนาคมนี้รวมไปถึงน่าจะมีการหารือในประเด็นที่เมื่อวานนี้ที่คณะกรรมการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉินได้หารือแล้วก็มีแนวทางที่อาจจะยกเลิกพรกฉุกเฉินใน 5 อำเภอเพื่อที่จะประกาศใช้พรบความมั่นคงในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะคะก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องตามอย่างต่อเนื่องสำหรับการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ ไปเริ่มกันที่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ที่จังหวัดยะลาในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาที่คนร้ายนั้นได้ ก่อเหตุป่วนเมืองในพื้นที่ 7 อำเภอรวมแล้วกว่า 40 จุดนะครับในเวลาที่ใกล้เคียงกันโดยที่กลุ่มคนร้ายได้มีการเดินสายไฟก่อเหตุทั้งในลักษณะของการเผายางรถยนต์บนพื้นผิวถนนมีการพ่นสีป้ายทางหลวงการเผาสายไฟหลายสิบจุดใน 7 อำเภอของจังหวัดยะลานะครับตั้งแต่ช่วงค่ำความคืบหน้านั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเดินทางเข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุต่างๆโดยเฉพาะบนถนนสาย 418 ที่บริเวณวงเวียนบ้านบ่อ7ลูกที่ตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาก็ไปพบซากยางรถยนต์ที่ถูกเผา 2 จุดนะครับรวมทั้งยังมี ป้ายไวนิลที่เกาะกลางถนนที่มีการถูกทำลายด้วย นอกจากนั้นก็ยังพบว่าป้ายทางหลวงที่ติดตั้งอยู่บริเวณริมถนนถูกพ่นสีด้วยสีสเปรย์สีแดงทับจำนวนหลายสิบป้ายด้วยกันครับ นอกจากนั้นยังมีเหตุการณ์ลอบวางเพลิงเผายางรถยนต์ในพื้นที่จังหวัดยะลาที่ไปตรวจสอบพบแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมด 41 จุด ประกอบไปด้วยในพื้นที่อำเภอเมือง 8 จุด อำเภอรามัน 8 จุด อำเภอกาบัง 4 จุด อำเภอกรงปีนัง 2 จุด แล้วก็ที่อำเภอยะหา 5 จุด อำเภอบานังสตา 9 จุด และที่อำเภอทานโต 5 จุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของการก่อเหตุในแบบการเผายางรถยนต์ เพื่อที่จะก่อกวนก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในพื้นที่ครับ
ค่ะขณะที่หน่วยข่าวด้านความมั่นคงในพื้นที่วิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าเป็นการตรวจสอบความพร้อมและระบบสั่งการของกลุ่มก่อเหตุรุนแรงโดยมีกลุ่มเยาวชนเปอร์บูดอบารูที่อยู่ตามพื้นที่ต่างๆเป็นผู้ลงมือและสำหรับกลุ่มเยาวชนเปอร์มูดอบารูนั้นเป็นกลุ่มแนวร่วมรุ่นใหม่ที่ยังเป็นเยาวชนมีการฝึกกำลังจากฝ่ายขบวนการเพื่อที่จะทดแทนกำลังหน่วย RKK ที่ถูกจับและถูกวิสามัญจากเจ้าหน้าที่ ส่วนสถานการณ์ที่จังหวัดปัตตานีพลตรีธวัชสุขปลั่งผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีได้แจ้งเตือนไปยังหน่วยเฉพาะกิจให้เพิ่มความเข้มงวดในการตั้งจุดตรวจการลาดตระเวนเส้นทางตลอด 24 ชั่วโมงหลังหน่วยข่าวแจ้งเตือนว่านายมัสซอเรดือรามะแกนนำ RKK ระดับปฏิบัติการเตรียมระเบิดแสวงเครื่องจำนวน 8 ลูกเพื่อเตรียมก่อเหตุในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีและอีก1ลูกที่เป็นระเบิดคาร์บอมน้ำหนัก 40 กิโลกรัมโดยคนร้ายได้นำระเบิดมาซุกเอาไว้ในรถเก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิสีขาวกระโปรงด้านหน้ามีแถบดำ2เส้นเป้าหมายนั้นเตรียมก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดสงขลาซึ่งล่าสุดระเบิดทั้ง8ลูกได้เคลื่อนย้ายออกมาจากพื้นที่อำเภอยะรังและซุกซ่อนไว้บริเวณเขตรอยต่ออำเภอเมืองปัตตานีค่ะ
ส่วนเรื่องของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ผู้บัญชาการทหารบกก็ย้ำนะครับว่าปัญหาในภาคใต้นั้นเป็นเรื่องที่ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาส่วนกระแสข่าวเรื่องของแนวคิดการเสนอนครรัฐปัตตานีนั้นผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะต้องมีการพิจารณาถึงความจำเป็นว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ครับส่วนเรื่องของการแก้ไขในส่วนของหน้าที่ทหารนั้นก็ยืนยันว่าตอนนี้หน่วยงานทางด้านความมั่นคงอยู่ในระหว่างการแก้ไขปัญหาซึ่งก็ยังไม่สำเร็จ 100% หากยังมีกลุ่มคนที่ยังไม่พอใจและนิยมใช้ความรุนแรงในการเรียกร้องแต่ว่าพลเอกประยุทธ์ก็เห็นนะครับว่าวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการแก้ปัญหาในการเร่งดำเนินการแก้ปัญหาใน 5 กลุ่มงานก็คือการพัฒนาคุณภาพชีวิตการพัฒนาด้านการศึกษาการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกระบวนการยุติธรรมรวมไปถึงการเปิดเวทีในการพูดคุยเพื่อจะแสวงหาทางออกซึ่งทั้งหมดนั้นก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการในขณะนี้ครับ ผู้บัญชาการทหารบกบอกว่าทางกองทัพบกได้รับผิดชอบกรอบงานในส่วนของการรักษาความมั่นคง
ไม่อะไรนะ
ซึ่งก็จะต้องดำเนินควบคู่ไปตามยุทธศาสตร์ทั้ง 9 ของรัฐบาล
แยกดินแดนมาตรา แล้ว สองก็ไปถึงการใช้ความรุนแรง
ซึ่งกำหนดโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.
สำหรับเรื่องการ ปกครองพิเศษต่าง
โดยที่หนึ่งในยุทธศาสตร์ที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความขัดแย้ง
ๆว่า มันก็ขึ้นกับรัฐบาลนั่นแหละ เขาเสนอมาแต่ก็ต้องดูความจำเป็น
ซึ่งขณะนี้ได้มีการสั่งการเพิ่มมาตรการดูแลทุกพื้นที่ให้มากขึ้นแต่ว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความอดทน
มันควรจะเป็นหรือไม่เป็นมันเป็นไม่ได้ไหมอย่าเพิ่งไปพูด มาไม่ ถ้าพูดถึงตรงนั้นมาแล้วมันก็ไปไม่ได้แต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้พวกเราคิดอยู่แล้ว
ผู้บัญชาการทหารบกก็ยังได้พูดถึงกรณีกลุ่มก่อความไม่สงบ
ไม่ต้องกลัวว่าเราไม่คิดนะคิดนะ
ที่อาจจะมีการเสนอให้พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ไม่ใช่อะไรก็ได้ ไม่ใช่
เป็นเขตปกครองท้องถิ่นพิเศษนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องทำตามกติกาซึ่งกฎหมายมีระบุเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้ว
ต้องบอกว่าไม่ใช่ยุติปัญหาวันนี้ ปัญหาวันหน้าเรา แล้วไงว่าทุกอย่างมันเป็นตามกติกาไงกฎหมายเขาเขียนว่าไงเรากฎหมายเขาเขียนว่าไงอันที่หนึ่งก็เรายื่นไปแล้วนี่นะบอกว่าเราต้องไม่อะไรนะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลที่จะต้องเป็นผู้พิจารณาถึงเหตุผลและความจำเป็นว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมหรือไม่
ไม่แยกดินแดนมาตราหนึ่งมันเขียนไปแล้ว
ไปฟังความคิดเห็นในเรื่องนี้ของผู้บัญชาการทหารบกครับ
ที่สองก็ไปถึงการใช้ความรุนแรงใช่ไหม แล้วไงว่าทุกอย่างมันเป็นตามกติกาไงกฎหมายเขาเขียนว่าไงแล้วกฎหมายเขาเขียนว่าไงอันที่หนึ่งก็เรายื่นไปแล้วนี่นะบอกว่าเราจะต้องไม่อะไรนะ ไม่แยกดินแดนมาตราหนึ่งมันเขียนไปแล้ว นะที่สองก็ไปถึงการใช้ความรุนแรงใช่ไหมสำหรับเรื่องการจะเขียนเขตปกครองพิเศษต่างๆก็ผมก็ทำเข้าใจนิดนึงว่า มันก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลอีกนั่นแหละเขาเสนอมาแต่ก็ต้องดูความจำเป็นเหตุผลและความจำเป็นว่ามันควรจะเป็นหรือไม่เป็นมันเป็นไปได้ไหมอย่าเพิ่งไปพูดสิ่งที่มันมาไม่ถึงก่อนดีไหม ถ้าพูดถึงตรงนั้นมาแล้วมันก็ไปไม่ได้แต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้พวกเราคิดอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าเราไม่คิดนะคิดนะ ไม่ใช่เอ๊ะอะไรก็ได้ให้มันจบสิ้นให้มันยุติไม่ใช่เราต้องบอกว่าไม่ใช่ยุติปัญหาวันนี้เพื่อให้เกิดปัญหาวันหน้าเราไม่ทำอยู่